ป๊าด พี่น้องเอ้ย คิดว่า อยู่นี่ โอ้ คักคักคัก ให้ฝรั่งเพิ่นเก็บ อุ้ย นั่นคัก เหี่ย อาทิตย์หน้าก็สิรอดบ่น้อ เก็บเอา เอาดอกใหญ่ๆ มันเนาะ ดอกน้อยๆ เก็บไว้ให้เพิ่นใหญ่ ตายหิมะ โอ้ย ตาย เพิ่งดอก ต้องใส่มีด กำลังพอแกง นั่นน่ะ อยู่ใต้เต็มเลย มันตรงเอา กระตาตรงเอา โอ้ ทั้งแผงเลยติ โอ้โห ยกทั้งแผงเลยจ้า นี่ น้อยๆ ก็เหลือไว้ อันนี้กำลังพอดี ได้แต่ปลายดอกมันเนาะ ขอนนี่มันหลายอีหลีพี่น้อง เห็ด โอ้ย เอาดอกใหญ่อย่างเดียวกับดอกน้อยก็ต้องติดมานำเนาะ นี่อยู่ใต้นี่ก็เห็ดเด้นี่ อยู่ใต้ แต่ไว้ให้เพิ่นใหญ่ ปีนี้ออกหลายอีหลีนี่ขอนนี่ นะครับ เสียอย่างเดียวหิมะมาคุ้มเนาะ ขอน ฝรั่งเพิ่นมาเก็บนี่ เพิ่นปาดเอา เอ้ย เบิ่ง กี่เพิ่นสิรอดบ่น้อ เกิดอยู่ใต้ขอน พี่น้อง กำลังออก หิมะคลุมเพิ่นเนาะ ป๊าด พี่น้อง เกือบแม่นบ่แวะ เกือบแม่นเพิ่นแห้งถิ่มเนาะ โอ้ย งามคัก งามสุดยอดเลยค่ะ โอ้ย เป็นตาดับแนวแท้วะ <laughs> เก็บเห็ด <coughs> โทษ โทษ ได้เพิ่นก็สิบ่รอดแล้วล่ะ ไป เอาซะ ออกหลายคักพี่น้อง เดี๋ยวไปค่อยไปตัดขาเอา พอแล้วล่ะ สุดท้ายแล้ว แล้วนายก็เก็บให้หมดซะ บ่มีคนมาเก็บดอก ป๊าด จะมันลมแฮง ลมแฮงคักแน่ หวบเลยจ้า หวบเลย ลมก็แฮงแฮง พระเจ้าค่ะ แฮงคักแฮงแน่ เห็ดอิหยังมาออก คนย่างมา เก็บขอนนี่เก็บสามรอบก็บ่ทันหมดอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ย เปื่อย นี่ดอกจั่งซี้เชื่อใจบ่ได้เนาะ แต่ยังสดชื่น อีกจักหน่อยเนี่ย โอ้ย ย้านต้นไม้ล้มเด้พี่น้องเอ้ย ทั้งเก็บทั้งเสียว อุ้ย มันเกิด งามคัก อยู่ใต้ดิน ใต้มหาสมุทร เป็นปั้นเป็นก้อนอยู่พี่น้องเอ้ย เห็นบ่นี่ อันตอนถ้าบ่โดนหิมะหรือน้ำแข็งมาคลุมบางหันเพิ่นก็สิงามคักเด้ เห็ดขอนนี่พี่น้อง ดอกสุดท้ายแล้วล่ะ กลุ่มนี้ใหญ่คัก พยายามให้มันเหลือกอมันไว้เนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ย เบิ่งดูพุ่นน่ะ โอ้ โอ้ แต่ดับแนวแท้วะ งามคัก โอ้ย ลม ย่านลมเด้พี่น้อง หนี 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 เอาละ เต็มกะต่าเนาะ ป๊าด พี่น้อง เพิ่นลักออกไหมขอนนี่ โอ้ย เกือบเน่าแหม ใส่ได้อยู่ โอ้ย ปีหน้าขึ้นมาอีกเด้อ เบิ่งพุ้นน่ะ เบิ่ง จั่งใดจะมาลักออกแหม เดี๋ยวบ่มาเบิ่งเนาะ อู้ ป๊าด ดอกเพิ่นแหม โอ้ ใหญ่คัก ใต้ขอน ปีหน้าออกมาอีกเด้อ เนี่ยพี่น้อง เห็ดขอนเดียวเนาะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ละจ้าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจ Mae Na เด้อ ลมแฮงแฮง ย่านลม สวัสดีค่ะ